อ๋อ เครื่องสำอางเขาเยอะแยะมากมายเลยอะ
อะไรครับน้องหมู คืออะไรครับ
อะไรนะ อันนี้คืออะไรคะวัสลีน วัสลีน
เอาไว้ทำไมครับวัสลีนเนี่ยน้องหมู
วัสลีนเอาไว้ทำไมคะเหมือนวัสลีนอะไรไว้ทำไมคะ
เอาเอาไว้ทาเด็กเล็ก
เอาไว้ทาเด็กเล็กจ้ะ
อืมเอาเอามาจากตรงไหนลูก
วัสลีน
ว้าว
นี่ไง วัสลีนนะคะ
ไหนไหนหันมาให้ป้าดูสิครับมันคืออะไร
ใช้สำหรับเด็กเล็กค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
นี่คือ เออน่าจะเป็นเหมือนแบบกระปุก
อืม
อ๋ออันนี้สำหรับเด็กค่ะ อันนี้สำหรับเด็กเกิดผื่น
อันอันนี้
อืมคืออะไรอะน่ะ
ผดผื่นแดงอ่ะ
ใช่ อันนี้ อันนี้หนูอันนี้คนโต
อ๋อ
อืมเด็กๆใช้ได้อันเนี้ย
อืม โอเคโอเค
ไอติมเหรอคะ หนูจะเอาไอติมรสอะไรดีคะ อืม ไอศครีม โมจิค่ะ
ไอศครีม
ไอศครีมโมจินม
ไอศครีมผีเสื้อ
ไอศครีมผีเสื้อ ว้าวเยอะแยะเลยอ่ะ ตัวนี้คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นตัวใหม่นะอันนี้ โอ้น่าทาน
อืม
ใช่
มากเลยอ่ะ
อันนี้มันเหมือนโบราณโบราณ
โอ้น่าจะเป็นรสชาใช่
ไหนไหนโบราณไหนลูก
อันไหนโบราณโบราณอันไหน
นี่
อ๋ออันนี้ค่ะ ออกจะเป็นโบราณโบราณเขาบอกแต่นี่มันช็อกโกแลตนะ
อืม
ช็อกโกแลต
เอาเก็บไว้ก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมาเขามาซื้อลูก
เอาอันไหนเดี๋ยวกลับมาค่อยมาเอา
นมสตรอเบอรี่
อ๋อไอศครีมนมสตรอเบอรี่นี่ไง
ไหนไหน ดูสิลูกไหน
เอาให้ป๊าป๊าดูสิไอศครีม
อยากกินมั่ง
อยากกินมั่งอ่ะโอเคค่
อืม
เขาวาง
ะ นี่ที่น้องหมูถามหาไอศครีมโบราณค่ะ
อืม อื ม
วันนี้เรามาเลือกไอศครีมกันตอนมืดเลย
หนูหนูจะเอานี้ครับ
เอาจะเอานี้เหรอครับ อ่าน้องหมูขออันนี้นะคะ
โอเค
อันนี้จ้า
อืม
เดี๋ยวมาเอานะคะลูกเดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นก่อนเดี๋ยวมาเอานะคะ
เออก็ได้ครับ
เอาก็ได้ก็ได้ได้รับ ทิชชู่ด้วยนี่มันลูก
มีมีแผ่นใหญ่และมีแผ่นเล็ก
มันลูกนี่มันไข่นี่มันลูกพี่ขาวเปล่า โอ้พี่ขาวไฮโซนะพี่ขาวได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ทิชชู่ ว้าวทิชชู่เยอะแยะเลย
ทีวีค่ะเซนเตอร์
ใช่พี่ขาวค่ะเราจะเอาเลือกสีไหนแบบไหนทีดีทีเดียวเลยนะคะเนี่ยโอ้โห
อ๋อ เอาอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้นะอ๋ออันนี้ทิชชู่พี่ขาวนะคะ อ๋ออันนี้เป็นแผ่นเล็กๆโอเค
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เก็บลูกเก็บที่ลูกพอแล้ว
อืมอืมอืม
น้องหมูไม่เอา
หนูมีอะไรให้ดูน่ะ
โอ้ยอะไร อะไรคะ ว้าว แต่ขนมของเด็กๆเป่าไม่ได้ค่ะลูก
อะไรอะลูก
ห้ามเอาเข้าปากนะคะเด็กๆห้ามเลยนะคะ
อืมไม่ได้นะลูก
ของที่เราหยิบนะคะห้ามเอาเข้าปากนะเข้าใจไหมคะน้องหมู
เข้าใจแล้วแต่ตรงนี้แกะก่อน
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับเมื่อกี้ครับ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไม่ได้ค่ะก่อนเราจะเป่านะคะเราต้องไปแกะพลาสติกออกหรือล้างก่อนนะคะ
ใช่
อมอย่างนี้เลยไม่ได้จะทำให้เราไม่สบายได้นะ
ใช่เมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ
อ่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีทำตามน้องหมูไม่ได้นะคะ
โอ เคครับ
แม่แม่หนูจะเอาเมกี้เมาส์
ไหนไหนไหนดูดิ
อะไรขอขอป๊าป๊ายัง
มันคืออะไรไหนให้ป้าดูดิ
ไหนดูสิ
อันอันนี้อันนี้หนูเอง
หันไปหาป๊า
น้องหมูไหนดูดิไหน
นี่คือช็อกโกแลตมิกกี้เมาส์
ไหนอ่ะมันเป็นยังไง
นี่ช็อกโกแลตมิกกี้เมาส์อ๋อต้องอย่างนี้ตรงนี้
ไหนดูดิ
อ๋อ
นี
อืม
ช็อกโกแลตมิกกี้เมาส์
่
อันนี้มือนั่นอะไรครับน้องหมู
อันนี้มืออะไรคะมันคืออะไรคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อ๋อมันจะเป็นลูก แมลงเต่าทอง
อืม
กับอันเนี้ยเป็นรูปเครื่องบินค่ะ
อืมโอเค
นี่เป็นช็อกโกแลตแมลงเต่าทองกับเครื่องบิน
มามามา
เดี๋ยวนี้มีลูกอมรสทุเรียนแล้วนะ เพื่อนๆมีลูกอมรสทุเรียนแล้วนะไม่ใช่ว่ามีลูกอมรสนมอย่างเดียวนะอันนี้มีลูกอมรสทุเรียนด้วย
อืม
ลูกหมูลองไหมคะ
ไม่ใช่เนี่ยนี่มันนมเม็ด
นมเม็ดเหรอเป็นกลิ่นทุเรียนจ้ะทุเรียนแพงกินอันนี้ก็โอเคนะคะ
โอเค หมูซื้ออะไรมาครับ
นี่หนูบอกว่าเลือกได้อย่างเดียวนี่
หนูเลือกได้อย่างเดียว
หนูเลือกได้อย่างเดียวอุ้ยร่วง
แล้วอะไรหนูเอาอะไรมา
เอาอะไรมาคะ
คืออะไร
อ๋ออยากเทเลยเหรออันนี้เลือกได้อย่างเดียวก็คือระหว่างจรวดกับแมลงเต่าทองน้องหมูเลือก
เต่าทอง
แมลงเต่าทองจ้า
ครับน่ะ
นี่มันเหมือนแบบสงสัยน่าจะเป็นลูกอม
ไหนจ๊ะ
ไหนไหนดูสิไหนไปดูสิ
โอ้ อันนี้ที่มันเป็นแบบ
ไหนไม่
เป็นเม็ดเม็ดค่ะ
หมูหมูครับ
นั่งลูกนิ่ง
อันอันนี้เป็นเหมือนแบบลูกอม
เป็นเม็ดเม็ดค่ะแล้วก็เป็นซ่าๆโอ้เครื่องปั๊มแก๊สเหรอคะเนี่ย
และหนูเจอเครื่องปั๊มแก๊สด้วยแม่
ไหนไหนไหน
อ๋อนี่นี่เครื่องปั๊มแก๊สเหรอ นี่ค่ะเครื่องปั๊มแก๊สของเด็กๆโอ้ยมีหลายสีมากเลยอ่ะ มีสีนี้ค่ะ อ๋อมันเป็นเครื่องหมุนหมุนแล้วลูกอมเม็ดเล็กๆมันจะร่วงลงมาค่ะนี่
อืม ใช่ อันนี้มันเหมือนปั๊มน้ำมันเลย
เหมือนปั๊มน้ำมันเลยปั๊มน้ำมันในจินตนาการของน้องหมู
อื ม ไหนไหนไหนน้องหมูโชว์ดิครับ
อ่ะน้องหมูโชว์ให้ป๊าป๊าดูสิ
โอเคครับไปอ่ะ
อะไรคะ
อันนี้คือลูกอม
ลูกอมอุ้ยเหมือนลิปสติกหรือเหมือนปากกาเมจิกเลยนะ
ลูกอม ลูกอมมาลูกอย่าอย่าไป อย่าไปแกะลูกยัง
อันนี้คือปากกาเมจิก
คืออะไรไหนโชว์อีกทีดิครับไหนดูดิ
เหมือนแบบเหมือนแบบช็อกโกแลต
อันนี้จะเป็นรสส้มนะคะที่น้องหมูถือรสอะไรคะลูก
อันนี้คือ รสโคลา
รสโคราค่ะเป็นลูกอมค่ะเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะ
อื ม อืม
มองดูเหมือนคล้ายๆปากกาหรือไม่ก็ลิปสติก
ใช่ ใช่
ลูกอมจ้า
วินเลยอะ
น้องหมู
เฮ้ยวันนี้น้ำชาออกมาด้วย
น้องหมู ว้าว นี่ลูกอะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นเหมือนไข่ดาวนะ
ไข่ดาวกับไส้กรอก
มีไข่ดาวแต่แถมไส้กรอกมาให้ด้วยนี่
อืม
แถมไส้กรอกน่าทานมากเลยค่ะขนมออกใหม่จ้า ว้าวตอนแรกได้แค่ไข่ดาวอย่างเดียวมีชีสด้วย
ว้าของเล่นเยอะเล ย
ว้าวของเล่นเยอะเลยใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วจ้ะเด็กๆของเล่นที่นี่ว้าวมากเลยอ่ะอันนี้เป็นปืนยิง เล่นน้ำสงกรานต์นะคะอุ้ยมีโพนี่ด้วย อันนี้ตัวอะไรน้องหมูจรวดใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะเป็นกระบอกเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ข้างล่างก็มี
บู
อย่างใหญ่เลยอ่ะ
ตูบู ตูบูดูบู
อย่างใหญ่เลยอ่ะเนี่ยเหมาะกับน้องหมูไหมนี่สีชมพูหวานแหววเลยอ่ะ เด็กๆจ้ามาที่นี่จ้ะช็อปต่างแอร์เย็นๆว้าวนี่ น่ารักมากเลยอ่ะน้องหมูนั่งเลือกแบบสบายมากเลยเหมือนบ้านตัวเองเลยค่ะ
โอเคครับ
น้องหมูยืนขึ้นเดี๋ยวนะ
แม่ อะ
น้องหมูเราเรา เราถอยไปสักกระบอกไหม ดูสิน่ารักมากๆเลยค่ะนี่ ใช่เหมาะกับมือมากเลยสำหรับเด็กๆเนี่ย
บิ ว
นี่ค่ะโอ
บิว บิ้วบิว
ยิงคลายร้อนค่ะอันนี้โอเคนะ น่ารักมากเลยอ่ะน้องหมูจริงไหมอ่าโปรดระวังน้ำร้อนโปรดระวังน้ำร้อนอู้เก่งมากเลยค่ะ
บิวบิว
โปรดระวังน้ำร้อน
เฮ้ยแม่ที่เป่าฟองสบู่ยัง